สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน
วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กับคุณครูฝนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะคะสำหรับการเรียนวิทยาศาสตร์ เพราะว่าช่วยให้เราหาความรู้ได้อย่างเป็นระบบ แล้วก็ถูกต้อง ซึ่งทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์จะแบ่งออกเป็น 2 ขั้น มี 14 ทักษะนะคะ 2 ขั้นยังไง จะมีขั้นพื้นฐานแล้วก็ขั้นสูง ซึ่งขั้นพื้นฐานจะมีทั้งหมด 8 ทักษะ และขั้นสูงจะมีทั้งหมด 6 ทักษะ เดี๋ยวเรามารู้กันเลยดีกว่าว่า ขั้นพื้นฐาน 8 ทักษะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1. ทักษะการสังเกต 2. ทักษะการจำแนก 3. ทักษะการวัด 4. ทักษะการใช้จำนวน 5. ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล 6. ทักษะการจัดกระทำ สื่อ และสื่อความหมายข้อมูล 7. ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลา 8. ทักษะการพยากรณ์ ส่วนทักษะขั้นสูงหรือขั้นผสมเนี่ยมีทั้งหมด 6 ทักษะได้แก่ 1. ทักษะการตั้งสมมติฐาน 2. ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ 3. ทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปร 4. ทักษะการทดลอง 5. ทักษะการตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุป 6. ทักษะการสร้างแบบจำลอง โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ เราจะเรียนกันทั้งหมด 5 ทักษะก็คือ 1. ทักษะการวัด ซึ่งเราจะเรียนในวันนี้ 2. ทักษะการใช้จำนวน 3. ทักษะการตั้งสมมติฐาน 4. ทักษะการทดลอง และ ทักษะสุดท้าย ทักษะที่ 5 ที่นักเรียนจะได้เรียนคือ ทักษะการตีความหมายข้อมูล และการลงข้อสรุปนะคะ เรามาดูทักษะการวัดกันก่อน ทักษะการวัดคือการเลือกใช้เครื่องมือ และการใช้เครื่องมือชนิดต่างๆ ในการวัดหาค่าของสิ่งต่างๆ เช่น ส่วนสูง น้ำหนัก ออกมาเป็นตัวเลขได้อย่างถูกต้อง และเหมาะสมกับสิ่งที่ต้องการวัด รวมทั้งระบุหน่วยที่ใช้ในการวัดได้อย่างถูกต้อง มาดูที่รูปกันก่อนดีกว่า รูปแรกนะคะ รูปแรกเป็นรูปไม้บรรทัด นี่รูปไม้บรรทัด อันนี้นักเรียนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว ไม้บรรทัดจะมีฝั่งนี้ ที่ตัวเลขมันจะถี่ๆกัน เราจะเรียกฝั่งนี้ว่ามีหน่วยวัดความยาวเป็นเซนติเมตร อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งนี้ ตัวเลขจะอยู่ห่างกัน ฝั่งนี้จะมีหน่วยการวัดความยาวที่เราเรียกว่านิ้ว ต่อมาอันที่2หลายๆคนต้องรู้จักกันอยู่แล้วคือ สายวัด นะคะ ปกติแล้วเราก็เอาไว้วัด รอบตัวใช่ไหม ถามว่าใช้ไม้บรรทัดวัดรอบตัวได้ไหม เนื่องจากไม้บรรทัดเนี่ยมันจะแข็งใช่ไหมนักเรียน เราอยากรู้ว่า เอ๊ะ แขนเราเนี่ย มี เส้นรอบวงเท่าไหร่ เราจะหักไม้บรรทัดให้มันเป็นรูปวงกลมมันก็ยากเนาะ ก็เลยต้องใช้สายวัดแทนซึ่งเหมาะสมกว่า อันที่3 นักเรียนจะเห็นบ่อยๆเลย เวลาเราไปตลาดกับคุณแม่นะคะ อันนี้เรียกว่าเครื่องชั่งสปริงนั่นเอง ต่อมาอันที่3เรียกว่า อันที่4เนาะ อันที่4เรียกว่าเทอร์โมมิเตอร์ เอาไว้สำหรับวัดอุณหภูมิ ทุกวันนี้เนี่ยเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยจะมีแบบเป็นตัวเลขดิจิตอลด้วย เวลาไปเซเว่นใช่ไหม เขาจะให้เราวัดอุณหภูมิ เราก็เอามือเข้าไปก็จะมีเสียงติ๊ด แล้วก็ขึ้นอุณหภูมิ 36.2 36.3 อันนั้นคือเป็นอุณหภูมิที่เป็นดิจิตอล แต่ว่าตัวที่ครูเอามาเนี่ย ข้างในสีแดงๆตรงนี้เห็นไหมคะ แดงๆตรงเนี้ย คือน้ำประหลอด ประหลอดเนี่ย เวลามันโดนความร้อน มันก็จะ ขยายตัวใช่ไหม พอมันขยายตัวมันก็จะสูงขึ้น มันก็จะสูงขึ้น มันก็จะชี้ยาวขึ้น ก็คือยิ่งสูงก็คือยิ่งร้อน แต่ถ้าเกิดว่าประหลอดโดนความเย็นเนี่ย มันก็จะหดตัวลงมา หดตัวลงมาก็แปลว่าอุณหภูมิร่างกายของเราเนี่ยเป็นไง เย็น อันที่4ไปแล้ว ต่อมาอันที่5 อันที่5เรียกว่าตลับเมตร ตลับเมตรส่วนมากช่างเขาจะใช้ในการวัด รั้ววัดประตูวัดที่ต่างๆใช่ไหม แค่คล้ายไม้บรรทัดแต่ยาวกว่า สุดท้ายอันที่6เรียกว่ากระบอกตวง กระบอกตวงครูจะขออธิบายตรงนี้เลย กระบอกตวงเนี่ยเอาไว้วัดเหมือนกัน แต่เอาไว้วัดปริมาตรของของเหลว เวลาเราซื้อน้ำ ซื้อโค้กขวด1ลิตร ซื้อโค้กขวด 1.5 ลิตร ใช้อะไรในการตวงล่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ใช้กระบอกตวงในการตวงว่า 1 ลิตรจริงหรือเปล่า 2 ลิตรจริงหรือเปล่า เรามาดูวัสดุแรก อุปกรณ์การวัดอันแรกกัน ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดเหมาะสำหรับใช้วัดสิ่งที่ไม่โค้งงอ และมีความยาวไม่มาก เห็นไหม มีความยาวไม่มาก หมายความว่าสิ่งที่เราจะวัดเนี่ยควรที่จะ มีความยาวน้อยกว่าไม้บรรทัด หรือเท่าไม้บรรทัดเท่านั้น ถึงจะวัดออกมาแล้วได้ค่าที่ไม่คลาดเคลื่อน เช่น การวัดความยาวของหนังสือ ค่าที่ได้จะมีหน่วยเป็นเซนติเมตร ซึ่งฝั่งที่เราใช้วัดคือฝั่งนี้ นี่ฝั่งที่ครูขีด เพราะไม้บรรทัดจะมี2ฝั่งใช่ไหมคะ เราจะใช้ฝั่งนี้วัด ฝั่งนี้จะมีหน่วยเป็นเซนติเมตร ชื่อย่อซม ถ้าเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษคือ cm ตัว C และตัว M ส่วนฝั่งนี้เห็นไหมว่าตัวเลขมันจะอยู่ห่างกันใช่ไหมคะ เลข1อยู่นี่ พอมาเลข2อยู่นี่ ฝั่งนี้เราจะเรียกว่านิ้ว ซึ่ง สำหรับนักเรียนประถมเนี่ยป.2 เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ใช้ เราจะใช้ฝั่งนี้กัน เวลาวัด ให้เริ่มวัดจากตรงนี้เลย ใครใช้ไม้บรรทัดแบบนี้ แต่บางคนมีเป็นไม้บรรทัดพลาสติกเนี่ย เวลาวัดให้เริ่มจากขีดแรกของไม้บรรทัดนะคะ เครื่องมือวัดชิ้นที่2คือสายวัด เหมาะสำหรับใช้วัดสิ่งต่างๆ ที่มีลักษณะตรงหรือโค้งงอ เช่น วัดความยาวรอบเอว ค่าที่ได้จะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรหรือนิ้ว เอาไว้วัดร่างกายเราไว้วัดส่วนต่างๆ หรือสิ่งที่มันโค้งงอเนี่ยเราก็ต้องใช้สายวัดในการวัด เดี๋ยวครูจะขอให้เครดิตหน่อย ข้อมูลที่ครูนำมาสอนในวันนี้นะคะ ครูนำมาจากหนังสืออจท.หรืออักษรเจริญทัศน์นั่นเอง นักเรียนก็เลยจะเห็นว่ามันจะมีโลโก้ด้านหลังอยู่เห็นไหม ก็คือนำมาจากหนังสืออจท.นั่นเองนะคะ ต่อไป สายวัดไปแล้ว ต่อไปเป็นเครื่องชั่งสปริง เครื่องชั่งสปริงเนี่ย เหมาะสำหรับใช้ชั่งหามวลของสิ่งต่างๆ เช่น ผลไม้ ค่าที่ได้จะมีหน่วยเป็นกิโลกรัม หรือตัวภาษาอังกฤษตัว K และตัว G นี่เห็นเข็มมันไหมคะ นี่เข็ม ถ้าเกิดว่าเข็มหมุนมาตื้อถึงเลข1ก็แปลว่า สมมติครูเอามะม่วงไปชั่ง1ลูกส้มละกัน ส้ม1ลูกเอาไปชั่ง นี่มีใบส้มด้วย สมมติว่าส้มลูกนี้หนัก1กิโล เข็มเนี่ยก็จะชี้มาที่เลข1นี่เข็มก็จะชี้มาที่เลข1เข็มก็จะหมุนมาที่เลข1 1กิโล2กิโล3กิโล4กิโล นักเรียนจะคุ้นตามากเลย เพราะว่าเราจะไปเห็นเวลาไปตลาดใช่ไหม แต่มีเครื่องชั่งอีกชนิดหนึ่ง คือเครื่องชั่งน้ำหนักที่เวลาคุณครูเนี่ย จะพานักเรียนเนี่ยไปวัดส่วนสูงแล้วก็ชั่งน้ำหนักใช่ไหม อันนั้นน่ะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัว จะไม่เหมือนกับเครื่องชั่งสปริงนะ เครื่องชั่งสปริงเนี่ยเห็นไหมว่าตรงนี้มันเขียนว่า 15 หมายความว่าใช้ชั่งอะไรก็ตามที่ห้ามหนักเกิน 15 กิโลกรัม ส่วนร่างกายของเราตัวของเราเนี่ยหนักตั้งบางคนก็ 30 บางคนก็ 40 ใช่ไหม ใช้เครื่องชั่งสปริงชั่งไม่ได้ จะต้องไปใช้เครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะคะ ถึงจะเหมาะสม ก็คือเราจะต้องรู้จักว่าจะวัดสิ่งนี้ควรใช้อะไรในการวัดเลือกเครื่องมือให้ถูกต้อง ต่อมาคือเทอร์โมมิเตอร์หรือเทอร์มอมิเตอร์ อ่านได้2แบบนะ เพราะว่าเป็นการอ่านทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ จะอ่านว่าเทอร์มอมิเตอร์หรือเทอร์โมมิเตอร์ก็ได้ ใช้วัดอุณหภูมิของอากาศ หรือสารอื่นๆที่ได้จะมีหน่วยเป็นองศาเซลเซียส ฝั่งนี้อันที่ครูมาให้ดู องศาเซลเซียสคืออ่านค่าฝั่งนี้ แต่อันนี้เพิ่มความรู้ให้คือองศาฟาเรนไฮต์ฝั่งนี้จะเป็นตัว F เรียกว่าองศาฟาเรนไฮต์ซึ่งประเทศเราเนี่ยจะไม่ค่อยใช้นะ ประเทศเราจะใช้เป็นองศาเซลเซียสก็คืออ่านค่าจากฝั่งนี้ ถ้านักเรียนอ่านค่าในรูปมาดูซิ รูปนี้ องศาเท่าไหร่ ไล่จากสีแดงขึ้นมา 0อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า0เนี่ยจะติดลบ ติดลบ10 ติดลบ20 ซึ่งอากาศประเทศไทย ไม่ได้เลย ถ้าติดลบ10นี่คือโอ้โหหนาวมากหิมะตก0องศาคือทำให้น้ำแข็งได้ ทำให้น้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งได้ ซึ่งอากาศประเทศเราเป็นไงลูก ร้อนมาก จะต้องขึ้นมาด้านบน ซึ่งถ้าเกิดว่าขึ้นมาด้านบนจะเป็น อุณหภูมิที่ไม่ติดลบ ในภาพนี้นะคะ ก็คือประมาณ 28-29 องศาเซลเซียสตรงนี้ อุณหภูมิบ้านเรา แต่ความจริงเป็นไงตอนนี้ น่าจะร้อนมากเนาะ 30 กว่า เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดอุณหภูมิ ทำด้วยหลอดแก้ว ภายในบรรจุของเหลว สีแดงๆเนี่ยคือของเหลว ของเหลวนี้บางทีก็เป็นปรอท บางทีก็เป็นแอลกอฮอล์ แล้วแต่ว่าเขาจะทำมาจากอะไร เมื่อของเหลวภายในได้รับความร้อนจะขยายตัวและหดตัวเมื่อคลายความร้อน เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยจะมีหลายชนิด มีเทอร์โมมิเตอร์แบบธรรมดา เอาไว้วัดอุณหภูมิอากาศ แล้วก็เทอร์โมมิเตอร์วัดไข้ สมัยก่อนเวลาเราไปหาหมอคุณหมอจะให้เรา อ้าปากแล้วก็มีเทอร์โมมิเตอร์เสียบใต้ลิ้นเรา หรือบางโรงพยาบาลก็ให้เราเอารักแร้ขึ้นแล้วก็ให้เราหนีบไว้ใช่ไหมคะ เพื่อวัดอุณหภูมิของเรา แล้วก็สมัยนี้เวลาไปห้างเขาจะมีเทอร์โมมิเตอร์แบบใหม่เรียกว่าเทอร์โมมิเตอร์แบบอินฟราเรด ที่เราเห็นตามเซเว่นนั่นแหละ หรือบางทีไปห้างก็จะมีหน้าจอด้วย แล้วก็จะมีหน้าเราปรากฏในจอโทรทัศน์ แล้วก็บอกว่าอุณหภูมิกี่องศา อันนั้นคือเรียกว่าเทอร์โมมิเตอร์แบบอินฟราเรดนะคะ จบไปแล้ววันนี้เราได้ รู้ทบทวนหน่อยว่าเรียนอะไรไปบ้าง วันนี้รู้จักการใช้ไม้บรรทัด สายวัด เครื่องชั่งสปริง แล้วก็เทอร์โมมิเตอร์ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้ เป็นการตอบคำถามทักษะการวัด อยู่ในหนังสืออจท.เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้นะคะ บางคนยังไม่มีหนังสือ เพราะว่าเราเรียนออนไลน์กันอยู่นะคะ ไม่สามารถเปิดเรียนปกติได้เนื่องจากสถานการณ์เป็นไงลูกโควิด -19 นั่นเอง แบบทดสอบนี้หรือแบบตอบคำถามเนี้ยจะอยู่ที่หน้า 23 นะคะ ครูให้ทำเฉพาะนี่ 5 ข้อนี้นะคะ วิธีการให้นักเรียนเขียนโจทย์ อันดับแรกเลยต้องเขียนวันที่ก่อน แล้วก็เขียนโจทย์ แล้วก็ตอบ มีตัวอย่าง เขียนวันที่วันพุธที่ 19 พฤษภาคม 2564 ตรวจคำถามทักษะการวัด ข้อ 1 ก็เขียนโจทย์ประตูรั้วกว้าง 2 เมตรก็มาดูประตูรั้วกว้าง 2 เมตร ใช้อะไรในการวัด ตอบว่าอะไรลูก ตลับเมตร ประตูใช้ตลับเมตรในการวัดใช่ไหมเราก็ดูตอบงองู ตลับเมตร พอทำข้อ 2 นักเรียนก็เขียนลงไปเลย ข้อ 2 เขียนโจทย์แล้วก็ตอบ แบบนี้นะ เป็นวิธีการเขียนให้เขียนลงไปในสมุด ส่วนนี่คือโจทย์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะปล่อยหน้านี้ทิ้งไว้ให้นักเรียนเนาะ นักเรียนสามารถแคปหน้านี้ได้นะ ใครดูจากหน้าจอคอมนะ ก็ใช้จอคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะ ถ่ายภาพนี้ หรือใช้โทรศัพท์ ใครดูจากโทรศัพท์ก็แคปหน้าจอโทรศัพท์ หรือบางคนดูในคอมแล้วเอาโทรศัพท์มาถ่ายคำถามหน้านี้ไว้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าทำไม่ทันนะคะ หน้านี้เป็นคำถามนะคะ ส่งวันไหนคะคุณครู ส่งตอนที่เราเปิดเรียนตามปกติแล้วเท่านั้นนะคะ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวครูจะแจ้งในไลน์กลุ่ม ตอนนี้คือให้นักเรียนเขียนลงไปในสมุดเลย แล้วพอเปิดเทอมมาเจอกันปุ๊บ ก็เอาสมุดเนี่ยมาส่งคุณครู คุณครูก็จะตรวจเช็คแล้วก็ให้คะแนนว่าได้ทำหรือเปล่า ทำถูกไหมนะคะ คุณครูแนะนำให้เอาโทรศัพท์เนาะขึ้นมาถ่ายคำถามไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวคลิปก็จะจบแล้ว หรือจะอัดเป็นหน้าจอไว้ก็ได้สำหรับวันนี้ ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ ถ้าใครทำไม่ทัน ไม่อยากอัดวิดีโอหน้าจอ ไม่อยากถ่ายภาพหน้าจอ ให้กลับไปดูคลิปนี้อีกรอบหนึ่งได้ แล้วก็สต็อปไว้ แล้วก็เขียนตามนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ